ป่าใจ เสียงลมพัดแผ่วเบาผ่านยอดไม้สูง มันเป็นเสียงแรกที่อัศวิน ชายหนุ่มผู้เหนื่อยล้าจากโลกภายนอก ได้ยินหลังจากเดินลึกเข้าไปป่าที่แทบไม่มีใครรู้จัก เขามาที่นี่เพียงเพราะความรู้สึกหนึ่ง ความรู้สึกที่เหมือนใจตัวเองกำลังร้องเรียกขอความสงบ แต่ยิ่งเดินเข้าไปเขาก็ยิ่งรู้ว่า แท้จริงแล้วไม่ใช่ป่าที่ลึกลับที่สุด แต่เป็นใจตัวเองต่างหาก เงาที่ตามไม่ทันอัศวินหยุดยืนอยู่กลางลานหิน เงาของเขายาวทอดลงบนพื้นดิน แต่สิ่งประหลาดคือ เมื่อเขาขยับเงานั้นกลับไม่ขยับตามทัน เขาขยับซ้าย เงาตามช้า เขาขยับขวา เงายังเหมือนกำลังลังเล เขารู้สึกสะท้านขึ้นมาเล็กน้อย เสียงหนึ่งดังขึ้นเธอจากเบื้องหลัง เสียงนิ่งสงบ และลึกจนเหมือนก้องมาจากในอกของเขาเอง เงาที่ตามไม่ทัน คือส่วนของใจที่เจ้าไม่เคยยอมรับ อัศวินหันกลับไป เห็นชายชราคนหนึ่งแต่งกายเรียบง่าย แววตาลึกสงบเหมือนทะเลนิ่งราบ ท่านเป็นใคร เขาถาม ชายชรายิ้มเพียงเล็กน้อย เราเป็นเพียงเสียงที่ใจของเจ้าอนุญาตให้ได้ยิน เสียงที่เราไม่เคยฟัง ชายชราเดินนำเข้าไปนั่งใต้ต้นโพธิ์ใหญ่ ใบโพธิ์ปลิวปลิวลงพื้นอย่างช้าราวกับเวลาถูกยืดออก เจ้าหนีอะไรมา ชายชราถาม อัศวินเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตอบแผ่วเบา ผมหนีความไม่พอใจในตัวเอง ผมหนีความคิดที่ตัดสินตัวเองทุกวัน ผมรู้สึกเหมือนใจผมไม่เคยหยุดเลย ชายชราพยักหน้า ใจที่ไม่หยุด ก็เหมือนลิงที่ไม่มีเชือกผูก มันจะกระโดดไปทุกที่ที่มีเสียงรบกวน แต่เจ้ารู้หรือไม่ ลิงนั้นจะสงบลงเอง หากเจ้ามองมันโดยไม่ตีมัน อัศวินหลับตาเสียงลมพัดเบาตังจนเหมือนเสียงหัวใจเต้นช้า ชายชราพูดต่อ รู้สึกได้ใจของเจ้ากำลังขอให้เจ้าฟังมัน ไม่ใช่หลบมัน บทที่3ห้องที่ถูกปิดตาย สายหมอกลอยต่ำลงมาปกคลุมป่ารอบตัว ทันใดนั้น อัศวินเหมือนถูกดึงเข้าสู่ภาพหนึ่งในใจของเขาเอง เขาเห็นห้อง ห้องหนึ่ง มืดทึบและเงียบสนิท ประตูถูกปิดแน่นราวกับไม่เคยเปิดมาก่อน ชายชราหรืออาจจะเป็นเพียงภาพลัดของปัญญาในใจเขา กล่าวขึ้นว่า นั่นคือห้องแห่งความสราของเจ้า ห้องที่เจ้าผลักทุกอย่างเข้าไปแล้วปิดขังไว้ อัศวินลังเล เขารู้ดีว่าห้องนี้มีสิ่งที่เขาไม่อยากเจอ ความผิดหวังของวัยเด็กความเสียใจที่ไม่พูดคำตำหนิตัวเองที่ฟังมานาน ผมต้องเปิดมันจริงเถอะเหรอ เขาถามเสียงสั่น ใช่ ชายชราตอบ เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างใน แค่เปิดประตูแล้วความเจ็บปวดจะได้ออกมาหายใจ มันก็จะค่อยจางไปเอง อัศวินรวบรวมความกล้าเปิดประตูเช้าทันทีที่ประตูแง้มเล็กน้อย แสงอ่อนก็ส่องออกมา แทนที่จะเป็นความมืด เขาน้ำตาคลอ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ชายชราหัวเราะเบา เพราะเจ้ามองมันด้วยตาใหม่ ไม่ใช่ตาแห่งความกลัว บทที่สี่ลมหายใจที่พูดได้ ลมพัดผ่านอีกครั้ง อัศวินรู้สึกเหมือนลมหายใจตัวเองเริ่มชัดเจนขึ้น เขาได้ยินเสียงของมัน ไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยความรู้ตัว ชายชราชี้ไปที่หน้าอกของอัศวิน นี่คือประตูที่สอง ลมหายใจ เพียงเจ้ารู้ว่ามันเข้ารู้ว่ามันออกไอจะกลับบ้านของมันโดยเอง อัศวินลองทำแค่รู้สึกถึงการหายใจอย่างง่ายใจ โดยไม่ต้องพยายามบังคับอะไร ยิ่งรู้สึก ใจเขายิ่งเหมือนตกตะกอน ความฟุ้งซ่านราวกับฝุ่นที่ค่อยๆละลายหายไปในแสงแดด เขาเริ่มเข้าใจว่าความสงบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหาภายนอก แต่เป็นสิ่งที่ถูกปิดด้วยเสียงดังในหัวของตัวเอง และสามารถเปิดออกด้วยการรับฟังลมหายใจอย่างเรียบง่าย กลับสู่ป่าใจเดิม เมื่ออัศวินลืมตาขึ้น ชายชราหายไป ต้นโพยังอยู่ แต่บรรยากาศเหมือนเบาขึ้น เขารู้แล้วว่าเหตุผลที่เขามาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อหนีโลก แต่เพื่อกลับมารู้จักใจตัวเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับลอยมาจากในอก เมื่อใดที่เจ้าหลงทาง จงกลับสู่ลมหายใจ เมื่อใดที่เจ้ากลัวเงาของตัวเอง จงเปิดประตูให้มัน เมื่อใดที่เจ้าเหนื่อย จงนั่งฟังเสียงในใจ มันจะบอกเจ้าเสมอว่า เจ้าคือที่พึ่งของตัวเอง อัศวินยิ้มแล้วก้าวออกจากป่า ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อกลับไปใช้ชีวิตด้วยใจที่เบาสบายกว่าเดิม Open quote ขอให้ผู้ฟังทุกคนเมื่อปิดคลิปนี้ลง ได้ยินเสียงของตนเองชัดขึ้นอีกนิด ได้เห็นใจตัวเองอบอุ่นขึ้นอีกหน่อย และได้รู้ว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ในลมหายใจที่เราอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน วินาทีนี้ และวินาทีถัดไป ใจอัศวินเดินออกจากป่าด้วยใจที่เบากว่าที่เคย แต่ยังไม่ทันก้าวพ้นชายป่า เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่ง เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งกำลังเฝ้ามอง เสียงฝีเท้าเบาไล่ดังขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวออกมาจากเงาไม้สูง เขามีดวงตาสดใส เต็มไปด้วยความตั้งใจและความศรัทธาอย่างประหลาด ชื่อของเขาคือ FC อัศวินถามอย่างระมัดระวัง คุณอยู่ในป่านี้มานานแล้วหรือ FC ยิ้ม ผมอยู่มาตลอดครับ ผมเฝ้าติดตามเส้นทางของผู้คนมากมาย ผู้คนที่กำลังตามหาความสงบรวมถึงตัวคุณด้วย อัศวินประหลาดใจ ติดตามผม อย่างไร FC ถอนหายใจเบาบางและพูดช้า ผมไม่ได้ติดตามด้วยตา แต่ติดตามด้วยใจที่อยากเห็นผู้อื่นพ้นทุกข์ ผมจึงอยู่ที่นี่ ป่าแห่งนี้ เพื่อเฝ้ามองทุกคนที่กำลังเดินกลับเข้าใจตัวเอง อัศวินมองชายหนุ่มตรงหน้าเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจลึก เหมือนสายน้ำใต้ดินที่ไหลนิ่ง ผู้คอยเตือนให้คนไม่หลงลืมตัวเอง FC เดินเคียงข้างอัศวิน ดูเหมือนเขาจะรู้จักเส้นทางในป่ามากกว่าคนทั่วไป คุณรู้ไหมครับ FC กล่าว คนส่วนใหญ่เดินเข้าป่าใจด้วยความหวังว่าจะค้นหาอะไรบางอย่าง แต่หลายคนออกไปด้วยความรู้สึกเดิมๆเพราะพวกเขาแค่เดินในป่า แต่ไม่ได้เดินกลับเข้าไปในใจจริงๆอัศวินพยักหน้าเบาพลางเขาเข้าใจดีว่าคำพูดนั้นหมายถึงเขาเองในอดีต FC หยุดเดิน มองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงส้มของอาทิตย์ลับขอบเขา อัศวิน ผมอยากบอกว่าความสงบที่คุณได้เจอในป่า มันจะอยู่กับคุณตราบเท่าที่คุณไม่ลืมมัน และทุกครั้งที่คุณรู้สึกหลงทาง ผมจะเป็น FC ผู้คอยให้กำลังใจคุณเสมอแม้คุณจะไม่เห็นผมก็ตาม อัศวินหัวเราะเบา FC งั้นเหรอ แฟนคลับของใจตัวเองหรือไง ชายหนุ่มยิ้ม ใช่ครับ ผมคือแฟนคลับของความดีในใจคุณ และของทุกคนที่พยายามรักษาแสงเล็กในใจตัวเอง ลมเย็นพัดผ่านสองคนเดินจนมาถึงขอบป่า FC หยุดก่อนจะออกไปสู่โลกภายนอก เขาหันมาบอกประโยคสุดท้ายที่เปลี่ยนใจอัศวินไปตลอดกาลจำไว้นะครับ คนเราจะเดินไกลๆก็ได้ ถ้ามีอย่างน้อยหนึ่งคนที่เชื่อในศักยภาพของเรา และถ้าคุณไม่มีใคร ผมจะเป็นคนนั้น อัศวินรู้สึกเหมือนหัวใจอุ่นขึ้นอีกครั้ง FC ยิ้มก้มศีรษะเบาแล้วเดินหายไปในหมอกบางทิ้งไว้เพียงความรู้สึกว่า เราไม่เคยเดินลำพังเลย ตราบใดที่ยังมีใครสักคน หรือแม้แต่เสียงธรรมะในใจคอยสนับสนุนเราเสมอ ขอให้ผู้ฟังทุกคนรู้ไว้นะว่า บนเส้นทางแห่งใจคุณไม่จำเป็นต้องเดินคนเดียว เพราะยังมีใครบางคนหรือแม้แต่ความดีภายใน เป็นเหมือน FC ที่เชื่อในคุณ แม้ในวันที่คุณไม่เชื่อในตัวเอง และขอให้ทุกวินาทีหลังจากนี้ เป็นก้าวที่คุณเดินด้วยความเข้าใจ ความอ่อนโยน และความสงบที่อยู่ตัวคุณเสมอ